ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเรานะคะที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้มาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้ ช้างม้านะคะ หญ้าเยอะนะคะหญ้าเยอะ มีทั้งหญ้าม้านะคะแล้วก็หญ้าช้างเลย มาด้วยกันทั้งหมดนะคะ มากันทั้งหมดเลยมีเด็กๆมาช่วยด้วย ขอบคุณแม่ๆนะคะทุกท่านที่เมตตาอ้วนนะคะอุดหนุนอาหาร พอได้ค่าน้ำมันนะคะมาหาหญ้านะคะหาหญ้าหาอาหารให้น้องๆเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็ 11 โมงนะคะ 11 โมงกว่าๆแล้ว ยังไม่เสร็จนะคะ หญ้าม้าเสร็จแล้วยังเหลือ หญ้าของอ้วนนะคะคุณแม่ลูกอ่อนคุณน้าพี่นครทองหญ้าเยอะนะคะแต่ว่าค่อนข้างลำบาก มีอยู่ในน้ำคลองนะคะอยู่ในคลอง ตัดง่ายนะคะแต่ว่า เวลา เอาขึ้นรถนะคะค่อนข้างลำบาก เป็นคลอง เป็นเนินนะคะเนิน ขึ้นเนิน รถจอดข้างบนนะคะ จอดไว้ข้างบนรถลงมาไม่ได้ มีเด็กๆนะคะมาช่วยด้วย หญ้าเยอะนะคะถ้าเขาไม่ปั่นทิ้งนะคะ ก็ได้อีกหลายวัน หญ้าม้าก็น่าจะได้อีกประมาณ1 วันนะคะ1 วัน
หญ้าสวยๆครับผม
<laughs> หญ้าสวยๆสวยๆนะคะพี่ควานบอกหญ้าสวยๆมีหญ้าของอ้วนนะคะของอ้วนอ้วนชอบนะคะ มีแต่คลองนะคะอยู่ บริเวณโรงงานนะคะ ระยะทางก็ไปกลับ70 กิโลกว่าๆตอนนี้ 11 โมงกว่านะคะกลับไปถึงบ้าน ก็น่าจะเที่ยงกว่านะคะ หญ้าเยอะเลย เป็นบริเวณโรงงานนะคะมีแต่โรงงาน เป็นคลองตอนนี้น้ำลดบ้างนะคะฝั่งนี้น้ำลด น้ำลดแต่ว่ายังมี ข้างหน้ามีนะคะมีน้ำท่วม มีน้ำคลองน้ำยังไม่แห้งอีกฝั่งด้านนู้นก็ น้ำ ระดับเอวนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้น้ำลดแล้ว แต่ว่าไม่ถึงหัวเข่านะคะตัดได้ มีเด็กๆนะคะมาช่วย <laughs> มาช่วยกันหลายๆคนนะคะ หลายชีวิตเลยกว่าจะตัดเสร็จก็นานต้องใช้ระยะเวลานานหญ้าม้าขึ้นรถเรียบร้อยนะคะเหลือแต่หญ้า ของช้าง สวยๆทั้งนั้นนะคะแต่ว่ามีน้ำอยู่ แล้วก็รกนิดนึงรกมาก รกนิดถึงขั้นรกมาก ต้องขอบพระคุณนะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เมตตาอ้วนนะคะอุดหนุนอาหาร น้องช้างน้องม้านะคะของเรา รายได้จากการขายอาหารก็นำมาเป็นค่าอาหารให้น้องๆนะคะเป็นค่าน้ำมันด้วย ค่าน้ำมันมาตัดหญ้านะคะหาอาหารให้น้องช้างน้องม้า ระยะทางไกลนะคะไกลมาก ฝั่งนู้นก็เยอะนะคะแต่ว่า มีน้ำนะคะเป็นคลอง ไปตัดก็ ลงไม่ได้นะคะตอนนี้ยังลงตัดไม่ได้ เพราะว่าน้ำเยอะนะคะน้ำ ยังอยู่ระดับสูง เกือบเอวนะคะเป็นคลอง ช่วยกันตัดเสร็จแล้วก็มีเด็กๆนะคะช่วย ขนหญ้าขึ้นรถ มีพ่อควานพี่ควานนะคะมากันทั้งหมดเลย อ้วนน่าจะหิวแล้วนะคะตอนนี้ ไม่มีคนอยู่ ไม่รู้ว่าพังบ้านหรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่มีคนอยู่เลย หญ้าหมาก็เริ่มหมดนะคะเริ่มจะหมดแล้วน่าจะตัดได้ ไม่ถึงนะคะไม่เต็มรถ บางวันก็รอบเดียวบางวันก็สองรอบนะคะแล้วแต่บางวัน มีหญ้าแล้วก็จะมีสับปะรดนะคะมีอ้อยด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะเมตตาอ้วนแล้วก็ครอบครัวนะคะ ค่ะพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ